รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ Obec Award ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ โรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันมีนางสาวเพียงใจหงทอง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีดำเนินการบริหารภายใต้รูปแบบ Power of Love โดยมีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง Power of Love พลังแห่งความรัก ความรักตนเอง รักเพื่อนร่วมงาน รักนักเรียน องค์กร สอง Learning การเรียนรู้ การพัฒนาด้านองค์ความรู้ การพัฒนาด้านทักษะ และการพัฒนาด้านความสามารถ สาม Participation การมีส่วนร่วม การเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการบริหาร การตัดสินใจ และร่วมกันพัฒนาการศึกษา โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอฟ หรือ Plan การวางแผน Do การลงมือปฏิบัติ Check การติดตาม Feedback ผลสะท้อนกลับ สี่ Implementation การปฏิบัติ การนำผลการนิเทศติดตาม ข้อเสนอแนะ ผลสะท้อนกลับ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการบริหารงานตามบทบาทภารกิจของสถานศึกษา ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเฉลี่ยสูงขึ้นทุกทักษะ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมให้มีกิจกรรมที่พัฒนาและปลูกฝังพฤติกรรมของผู้เรียน โดยวิธีการที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสองสอง ผลจากการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัล ระดับชาติ เด็กดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานจำนวน สี่ คน ด้านกีฬาจำนวน ยี่สิบ รายการ ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนระดับชาติ ไปแข่งขันระดับนานาชาติที่ประเทศแคนาดาจำนวน สอง คน ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูทุกคนได้รับการพัฒนาให้เป็นครูมืออาชีพ มีทักษะการจัดการกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นในการปฏิบัติงาน มีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตลอดจนการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ และได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้มี หรือเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น การเสนอขอรับรางวัลในระดับต่างๆ ตลอดจนสวัสดิการอย่างทั่วถึง ด้านกายภาพ โรงเรียนมีพื้นที่เพียงพอกับการใช้งาน ระบบสาธารณูปโภค อยู่ในสภาพใช้การได้ดี จัดสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ เอื้อต่อการเป็นแหล่งเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ มีมาตรการในการประหยัดพลังงาน ด้านการบริหารจัดการ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจร่วมกัน ปฏิบัติงานตามพันธกิจของสถานศึกษา เป็นไปในทางเดียวกัน ตามเป้าหมายและนโยบายที่กำหนด มีการจัดการ ระบบนิเทศ ติดตาม ประเมิน และพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ ด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการสอน ส่งเสริมให้ครูมีพัฒนาการ ใช้สื่อเทคโนโลยี และนำสื่อมาใช้ด้านต่างๆ ของสถานศึกษา การพัฒนาสร้างสรรค์ นวัตกรรมใหม่ เพื่อใช้แก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียน พร้อมทั้งจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเผยแพร่แก่เพื่อนครูและผู้ที่สนใจ ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น มีการให้บริการอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้แก่ชุมชน และหน่วยงานอื่น การมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง คณะกรรมการ สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชนในการพัฒนา มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง ด้านการบริหารสถานศึกษา มีการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดเก็บเอกสารที่เป็นรูปเล่ม และแบบอิเล็กทรอนิกส์ ตามโครงสร้างการบริหารงานอย่างเป็นระบบ และเป็นปัจจุบันถูกต้องทันสมัย นำไปใช้ในการบริหารจัดการได้อย่างคุ้มค่า มีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวกับกิจกรรมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ รวดเร็วผ่าน Facebook เว็บไซต์โรงเรียน Google Drive และระบบปักหมุดนักเรียนการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน มีการพัฒนาห้องสมุดที่มีมาตรฐาน มีสื่อและนวัตกรรมที่ทันสมัย และเพียงพอ มีการพัฒนาห้องปฏิบัติการต่างๆ เพื่อการเรียนรู้อย่างครบถ้วน และใช้อย่างคุ้มค่า เป็นที่ชื่นชมจากผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนผู้ที่มาเยี่ยมเยียนเสมอ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ที่สวยงามและมีความปลอดภัย ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีการวิเคราะห์สภาพปัญหา มีการพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพที่สอดคล้องกับนโยบายความต้องการของสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มาลำดับความสำคัญเป็นแผนกลยุทธ์ และแผนการปฏิบัติงานประจำปี ดำเนินการตามแผนที่มีการติดตาม ตรวจสอบ สม่ำเสมอ และนำผลการดำเนินงาน มาปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ ได้ในระดับดี การให้บริการด้านอาคารสถานที่ ให้มีผู้รับผิดชอบตามอาคารสถานที่ และมีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง มีการจัดระบบซ่อมบำรุงอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน สะอาดและปลอดภัยอยู่เสมอ โดยสำรวจสถานที่หรือจุดเสี่ยง จัดระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพที่ใช้การได้ และปลอดภัย เพียงพออยู่ในสภาพใช้การได้ดีมีการติดตั้งระบบเครื่องตัดไฟ ทั้งดับเพลิง ติดตั้งกล้องวงจรปิด ระบบโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง พร้อมให้บริการแก่นักเรียน ผู้ปกครอง ครูและชุมชน การบริหารจัดการด้านงบประมาณ มีการวางแผน และดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานประจำปี มีการนิเทศติดตามการทำงานอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การปฏิบัติงานด้านบัญชีภาครัฐ ผ่านการประเมินได้คะแนนเต็ม ห้าร้อยหกสิบการบริหารงานด้านบุคคล มีโครงสร้างการบริหารงาน จัดทำมาตรฐาน การปฏิบัติงานในแต่ละกลุ่มงานส่งเสริม และสนับสนุนให้พัฒนาตนเอง สร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรตามความเหมาะสมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูและบุคลากรได้รับรางวัลต่างๆ เช่น ผู้อำนวยการได้รับรางวัลวัน Obec Award รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ระดับชาติ การศึกษาพิเศษ ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านบริหารจัดการ และด้านวิชาการปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ผู้บริหารได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ คน ครูผู้สอนได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หกสิบ คน สถานศึกษาได้รับรางวัลผ่านการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัล Obec Award รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ระดับชาติ การศึกษาพิเศษ ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลอันทรงเกียรติ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยม โรงเรียนเฉพาะความพิการ ระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากผลการดำเนินงานพบว่าบุคลากรมีความพึงพอใจในการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกศูนย์